ครับพบกันในช่วงที่สองกับรายการทายหน้าสายนะครับก็ถ้าท่านผู้ชมมีปัญหาสอบถามข้อกฎหมายสามารถโทรมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ศูนย์สองสามสามแปดสามแปดสามสี่ถึงหกนะครับก็โทรตั้งแต่เนิ่นเนะเครับเดี๋ยวช่วงทายรายการจะตอบไม่ทันนันเองนะครับพอดีมีสายเลยครับสวัสดีครับครับนอสการพระคุณเจ้าครับครับเอออาจมาแบบว่ามีพระมี พระองค์หนึ่งเขาศึกไปแล้วหรืเอเขาไปพูดกับอีกพระอ,อีกองค์หนึ่งอ่ะหาว่าอาตมามีอะไรกับเด็กเขาหาว่าเด็กอีกคนไปพูดเขาฟัง <l ots> หรืออาตมาไปถามเด็กคนนั้น <l ots> เด็กคนนั้นยืนยันว่าไม่ได้พูดครับ,รบหรืออาตมาพาไปหาตำรวจแล้วเขาเด็กคนนั้นก็ไปยืนยันกับตำรวจว่าไม่ได้พูดทีนี้ตำร,รวจเขาบอกว่าต้องหาอีกคนไปยืนยันอีกทีหนึ่งคนที่เขาพูดด้วยอ่ะทีนี้พระองค์นั้นก็ไม่ยอมยืนยันให้อาตมาจะทําไงกับเขาดีเพราะอาตมาเป็นคนเสียคืออัน ประเด็นแรกเลยนะครับมันก็เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทแน่นอนนะครับพูนเจ้านะก็คือเป็นการกล่าวต่อบุคคลที่สามนะฮะก็คือมีบุคคลที่สามที่มารับรู้ข้อความดังกล่าวนะซึ่งข้อความที่กล่าวตรงนี้มันก่อให้เกิดความเสียหายนะครับใช่ครับใช่ต่อชื่อเสียงนะครับของพุ่นเจ้าด,ด้วยอย่างเงี้ยก็คือในการำดำเนินคดีก็ต้องเป็นการฟ้องในเรื่องของหมิ่นประมาท นะครับหลักฐานหลักๆก,ก,ก็คือต้องเนี่ยนะครับมีคนที่ได้ยินข้อความนั้นก็ต้องมาเป็นพยานบุคคลให้แต่เขาไม่เป็นพยานให,ห้เขาบอกแล้วยังมีบุคคลอื่นอีกไหมครับที่ที่ได้ยินมีมีมแต่เขาาพูดไปพูดกับเด็กคนนั้นไอเด็กคนเขาบอกว่าเด็กคนนี้เป็นคนบอกอ,อาตมาก็ไปถามเด็กคนนั้นเด็กคนนั้นเขาบอกเขาไม่ได้พูดยังไงเขาก็ไม่ได้พูดเขายืนยันหรือผมอาตมาหาไปหาตำรวจแล้วก็ไปพูดกับตำรวจตำรวจบอกเขาเขาไปพูดกับตำรวจว่าเขาไม่ได้พูด แล้วการพูดนั้นได้กล่าวกล่าวไว้นานไหมครับไม่สอง,งวันนี้เองสองสามวันนี้ครับก็ถ้าถ้ายังไงจริงๆก็คือแจ้งความเป็น หลักฐานกับเจ้าที่ตำรวจไว้ก่อนนะครับก็คือเป็นข้อความก็ไม่มีประโยชน์อะไรมันไม่มีประโยชน์เลยเพราะว่าถ้าไม่มีหลักฐานนะฮะมันก็ดําเนินคดีต่อไม่ได้นะมันต้องมีหลักฐานต้องมีพยานบุคคลต้องมีพยานบุคคลเช่นมีคนรับรู้ข้อความนะ้มากกว่าหนึ่งคนนะฮะแล้วยืนยันตรงนั้นเขาท่าที่มาบอกอาตมาเขาไม่ยอมเป็นพยานให้เราแล้วมีการเอาไปพูดต่อกันอีกไหมฮะยังเลยยังไม่รู้เลยเนี่ยถ้ามีการแบบเอาไปพูดต่อแบบเป็นกระแสข่าวลือไปถึงชาวบ้านเนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะจะมี ผู้ผู้ที่มารับรู้ข้อความเพิ่มขึ้นอีกเนี่ยตรงนี้ยายหลังถามก็จะมีแล้วฮะอย่างนี้อาจจะมาฟ้องได้เลยใช่ไหมครับเป็นมูลมูลความผิดฐานมิ่นประมาทนะฮะคือตอนนี้ความผิดมันก็สําเร็จแล้วครับแต่เพิ่นว่าตอนนี้ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจแนะนำเนี่ยเนื่องจากว่าเกรงว่าพอฟ้องไปเนี่ยถ้าพยานไม่ชัดเจนเนี่ยนะครับมันก็เลยจะจะเอาผิดของกับอีกฝั่งหนึ่งเ่ยใช,ใช่ใช่เขาบอกว่าเพราะคนพระองค์นั้นไม่ยอมเป็นพยานให้ไงแต่ถ้ามีการเอาไปพูดกันต่อนะเนี่ยตรงนี้จะมีจะมีบุคคลที่ครับมาลล มาเป็นพยานให้ได้อีกละนะฮะนั่นแหละแต่เขาก็มาพูดกับอาตมาพระไอ,ไอคนที่ศึกไปลกวมาพูดกับอาตมาพวกออาพระไอเด็กคนนี้เป็นคนพูดกับเขาเองแต่เด็กคนนี้ก็เพียงกันไปเพียงกันมาว่าเด็กคนนั้นไม่ได้พูดอืม,อมครับ ก็กก็็ทำอะไรไม่ได้ครับตอนนี้ต้องตต้อต้อองงรอให้หลักฐานชัดเจน,นนะครับแต่พระคุณเจ้าอาจจะไปขอลงบันทึกประจําวันไว้กับเจ้าหน้าที่ตํารวจไว้ก่อนว่าเคยมีเหตุการณ์อย่างนี้นะครับบอกเ<อ>จ้าบอกเจ้าที่ตำรวจว่าขอลงบันทึกประจําวันไว้ก่อนออแล้วถ้ามีพยานหลักฐานเพิ่มเติมคราวนี้ก็จะมาเปลี่ยนเป็นร้องทุกแทนครับ<อ>ครับู้ทีอาจจะมาจะฟ้องได้อะไรมั่งอ่ะเอาให้เข็ดเลยก็ถ้าสมมติมีพยานหลักฐานเพิ่มเนาะนะฮะก็เป็นความผิดเป็นความผิดอาญานะฮะ ก็มีโทษถึงจําคุกอยู่แล้ว แล้วมีการฟ้องเรียกค่าเสียหายในทางแพ่งก็ได้ได้ครับเนาะชื่อความจริยเดี๋ยวชื่อเสียงนะครับถ้าเกิดในทางแพ่งก็คือเรียกค่าเสียหายอันนี้แล้วแต่พระคุณเจ้าจะจะเรียกตอนนี้เราต้องไปไปลงวันที่ประจำวันได้ก่อนใช่ไหมครับถ้ารมอยก็ดีเป็นหลักฐานได้ครับถ้าไงมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะยยอมมากไม่รู้เรื่องเลยจริงๆไปงไปหาตำรวจตำรวจก็บอกอย่างนี้่ะอาจจะมาก็เลยไม่กล้าแจ้งความก็บอกแจ้งความก็ไม่ได้อะไรถูกต้องครับครับผมกลับมาพิสการ นะครับนะครับนะครับในมีสายไหมจันไรนะครับยังไม่มีอ่าให้ไม่มีสายจันตู่ลองเล่าเรื่องหมิ่นประมาทให้ให้ท่านผู้ชมฟังนิดหนึ่งเพลินว่าเรื่องนี้ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่หลายคนเนี่ยชอบโทรมาถามพวกเรานะว่าเอ๊ะเราจะเอาผิดได้ยังไงว่าอะไรเป็นการความผิดฐานองค์ประกอบว่าครบแล้วจะเป็นดำเนินคดียังไงหมิ่นประมาทเนี่ยก็ไม่ใช่การด่ากันโดยตรงนะครับพูดง่ายๆมันก็คือการกล่าวข้อความที่ก่อให้เกิดความเสียหาย ต่อชื่อเสียงบุคคลอื่นทำให้บุคคลอื่นเนี่ยถูกดูหมินถูกเกลียดชังนะครับ,รบนะฮะก็คือเป็นต้องเป็นการกล่าวต่อบุคคลที่3นะเ <ฮะ S 2> ช่นผมบอกอาจารย์พีทเนี่ยนะครับได้โกงเงินของบริษัทผม <ฮะ S 2> แล้วผมพูดให้อาจารย์มายฟังนะอาจารย์มยไมล์เป็นบุคคลที่3นะครับ <ฮะ S 2> อันนี้ถึงจะ มีความผิดฐานมิโมารเกิดขึ้นแต่ถ้าผมพูดกับจันพิษสองคนอยู่ในห้องน้ำสองคนคือมาว่าผมีเดียวๆเลยอันนี้ไม่ใช่หมิโนมาทอันนี้เป็นข้เรียกความผิดฐานดูหมิ่นซึ่งหน้านะครับก็คือด่ากันต่อหน้านะครับมิโนมารดังนั้นเนี่ยหลักสําคัญก็คือต้องมีบุคคลที่สามนะฮะมารับรู้ไอ้ข้อความดังกล่าวนะฮะคดีเมื่อกี้ของที่พระคุณเจ้ามาก็เลยชัดเจนเลยถ้าไม่มีบุคคลที่สามมาเป็นพยานให้เราก็ลําบากครับโอเคดีมีสายมาครับสวัสดีครับคุณวัชรินทร์ครับ สวัสดีครับครับจากจังหวัดไหนครับจังหวัดบุรีครับครับวันนี้จะสอบถามเรื่องอะไรครับพอดีรถเกิดอุบัติเหตุนะครับครับก็คือคู่กรณีข้ามมาชนในเลนเราครับครับครับฮัลโหลครับครับต่อเลยครับแต่ว่าทางคู่กรณีทําประกันชั้นสองไว้ครับเอรถผุมเป็นรถเท็นของไงมันเป็นรถเก่าก็เลยไม่ได้ทําประกันไว้ครับ ก็ผ่านมาประมาณครึ่งเดือนแล้วก็คือตำรวจนัดคู่กรณีให้มาไต่เกียก็ยังไม่มาแล้วก็ประกันกับตัวเจ้าของรถก็ยังไม่มาคุยแล้วขอโทรมาบอกว่าอยากได้เงินให้ไปฟ้องร้องเอาครับอืมครับ hmm. <c oughs> ก็อยากทราบว่าสมมติว่าฟ้องคดีอาญาเนี่ยครับมันมีโทษประมาณ ประมาณกี่ปีครับคราวนี้เอาใหม่ครับตอนนี้คือเพราะมีมีคนเสียชีวิตมีคนบาดเจ็บไหมครับทุกคนบาดเจ็บนะครับมีบาดเจ็บอะครับใช่ครับบาดเจ็บนี่ประมาณไหนได้ครับบาดเจ็บหนักหรือบาดเจ็บธรรมดาบาดเจ็บหนักครับอืเกินยี่สิบวันครับชนตั้งแต่วันที่สี่ครับอืมไม่ไม่บาดเจ็บนี่คือต้องเข้าโรงพยาบาลพักเกินยี่สิบวันหรือเปล่าครับใช่ครับพอเขาต้องผ่าตัดนะครับกระดูกหัก ประมาณสิบหกต้นนะครับโอ oh, <okay. S 2> ้โอเคอืมครับแล้วในเบื้องต้นตอนเฉียวชนแล้วมีการลงมาช่วยเหลือไหมฮะอะไรนะครับตอนเกิดเกิดอุบัติเหตุใหม่ๆมีการคู่กรณีลงมาช่วยเหลือไหมครับไม่มีครับใช้ประกันชีวิตตัวเองจ่ายเขาหมายหมายถึงว่าเขาลงมาดูหรือว่าเขาพาไปโรงพยาบาลหรืออะไรหรือเ<อ>ปล่าคู่กรณีเขากระหล,ล่ำขาเราจะมีพวกรถมูลนิธิ<อ>มาพาไป หมายถึงเขาข้ามเลนมาชนเราเลยใช่ไหมฮะข้ามเกาะกลางมาใช่ไหมครับใช่ครับอืมเป็นเพราะอะไรครับทําไมถึงรถมันตรงทางนั้นมันเป็นทางสองเลนครับอืในเบื้องต้นเจ้าที่ตารวจชี้ขาดว่าใครเป็นฝ่ายประมาทก็คือเขาสอบเขาสอบพยานเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็แต่ว่าเขายังไม่ได้ลงเปนทึกประจําวันคก็คือครับแล้วก็ออืเขานัด ประกันกับเจ้าของรถมาเพราะขอสอบพยานแสตมร้องมาครับเรียบร้อยแลลวโอเคงั้นตอนนี้แปลว่าคุณทางคุณวัชรินประสงค์จะดำเนินคดีถูกไหมครับใช่ครับโอ้ทางคู่กรณีเขาโทรมาบอกว่าถ้าอยากได้ค่าเสียหายให้ร้องเราโอเคนะครับงั้นก็ดำเนินคดีได้สองทางนะครับก็คือทางแพ่งกับทางอาญานะครับในส่วนของทางอาญาเนี่ยอาจารย์ไม่ลงเณนจะมีนะครับความจริงในทางอาญาก็สามารถที่จะร้องทุก กล่าวโทษกับประมาทในฐานประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับภัยสาหัสได้ครับอันนี้ให้ตำรวจดำเนินคดีไปเลยก็ได้ครับอันนี้โทษอันนี้โทษถ้าฝั่งอีกฝั่งหนึ่งโดนเนี่ยจะโดนประมาณเท่าไหร่ก็โดน3ปีประมาณ3ปีปีครับหกพันบาทหรือจะจำ้งปรับยิ่งถ้ามองว่าฝ่ายนั้นเป็นฝ่ายประมาทนี้ก็แน่นอนนะฮะสองคราวนี้เกิดความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการที่เขามาชนรถเราอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นควาเสียทางแพ่ง อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราต้องไปซ่อมรถเท่าไหร่ตรงนี้ก็อันนั้นก็เรียกค่าขาดรายได้ของคุณพี่เนี่ยเท่าไหร่นะครับค่าซ่อมรถในช่วงเวลาที่ต้องรักษาตัวเนี่ยขาดรายได้ไปเท่าไหร่ตรงนั้นเป็นค่าเสียหายที่เรียกในทางแพ่งได้ทั้งหมดนะครับอ๋อครับก็พอดีเขาทําประกันชั้นสองประกันชั้งเรียกร้องเลยไหมประกันชั้นสองก็ก็คุ้มเรียกได้ครับเรียกได้ครับประกันชั้นสองเรียกได้ รถเรามันซ่อมไม่ได้ม ouais. right. okay. uh ัน huh. พังท right like right okay. so, so ั้งคันเลยก็ต้องจ่ายค่ารถเราที่ที่เสียหายทั้งคันมาให้เราฝั่งนู้นก็ต้องจ่ายอยู่ดีครับมันมีวงเงินคุ้มครองไหมจ์หมายเรียกได้เท่าไหร่ทางฝั่งนั้นมีสองแสนครับเขาบอกสองแสนใช่ไหมก็คือถึงฝั่งนู้นก็มีแค่สองแสนเนี่ยเราก็ยังเรียกเอาตัวคนที่ประมาทได้ส่วนถ้าเกินกว่านั้นก็ยังเรียกได้เรียกได้ครับแล้วมันมีรถมาชนท้ายอีกคันนะครับรถมาชนท้ายอีกคันหนึ่งก็ต้องเรียกจากคันด้านหลังครับอ๋อต้องเรียกจากคัน ฟ้องรวมกันไปเลยก็ได้ครับครับแล้วถ้าฟ้องคดีแพ่งนะครับระยะเวลาการในการตัดสินคดีคือคือพอฟ้องพอฟ้องแล้วนะครับนัดแรกเขาจะเรียกมาไกลเกี่ยกันครับก็เรียกทุกฝ่ายมาไกลเกี่ยถ้าตกลงค่าเสียหายกันได้ก็จบเลยครับซึ่งซึ่งส่วนใหญ่ทางบริษัทประกันนะถ้าเกิดเราไม่ได้เรียกมากเกินไปบริษัทประกันก็อยากจะปิดให้จบเลยเพื่อไม่ต้องสู้ในทางคดีอันนี้ก็ไม่กี่เดือนก็เสร็จสิ้นครับ คือถ้าเราพอใจเขาพอใจนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่พอใจกันก็มีการโเนคดีอันนี้ก็ในศาลชั้นต้นก็อยู่ประมาณสองสามปีได้ครับถ้าเกิดว่าพอศาลชั้นต้นตัดสินแล้วยังไม่ยอมกันอีกสามารถอุทธรณ์ได้สามารถดีกาได้นี่ก็ไปชั้นศาลถ้าจะรวดเร็วเนี่ยแนะนำให้ฟ้องเป็นคดียาาก่อนนะฮะถ้าศาลในคดียาตัดสินว่าฝ่ายนั้นอ่ะประมาทเพราะข้ามเกาะกลางมาชนเราเนี่ยนะฮะศาลในคดีแพ่งเขาจะถือตามเขาได้จริงในศาลอาญาฮะ ก็จะทำให้สารเนี่ยพิจารณาข้อเท็จจริงได้เร็วขึ้นนะฮะว่าฝ่ายนั้นประมาทมากกว่าเราบางทีประมาทฝ่ายเดียวเลยด้วยซ้ำนะครับทำให้ต้องชดใช้ค่าใช้ายทางแพ่งให้กับนะฮะทางคุณนะฮะก็ต้องดำเนินคดีทั้งสองอันนะฮะถ้าเพื่อความรัดกลุ่มหรือถูกต้องนะ คือคออดีายาถ้าคุณไม่ตั้งทนายความเองก็ก็ค,คือแจ้งความกับเจ้าหน้าตารวจแล้วก็จะมีพนักงานอายการมาเป็นทนายความให้คุณแทนนะครับแต่ถ้าจะเอาให้มันสะดวกรวดเร็วก็คือแต่งตั้งทนายความไปร่วม,วมทาคดีด้วยอ๋อกแต่งตั้งไปแล้วครับแต่ทีนี้รอร,ร้อยเวรนะครับก็ร้อยเวนเขาบอกว่าทาาั้งคู่กรณีบาดเจ็บบาดเจ็บสาหัสไม่สามารถไม่สามารถเขาเจ็บ สอบปากคาได้ครับอือันนั้นก็ต้องรอฮะถูกถูกครับก็คือต้องรอจนเขามีสติความพร้อมที่จะให้การได้เะบอกว่าคงพร้อมอยู่แหละอาจารย์ตู่เพราะเล่นโทรศัพท์ก็ได้ว่าอยากได้ให้ไปฟ้องเอาเนี่ยอาจารย์ตู่ก็คือความพร้อมความพร้อมของเขาคือต้องหายหรือว่าแค่ให้ปากคําได้ครับก็พอที่สามารถให้ปากคำได้ครับซึ่งก็อยู่ดุลพินิจของพนักงานสอบสวนครับแล้วตำรวจมีสิทธิ์ไปสอบปากคำที่โรงพยาบาลได้ไหมครับ อเป็นดุ่นพิเศษของเขาเลยได้ครับถ้าสถานที่ที่มันที่ใดก็ได้ครับตามแต่ที่มันสะดวกนะตามกฎหมายนะฮะครับครับขอบคุณมากก็ต้องรอให้เขาสอบสวนก่อนเนาะเดี๋ยวยังไงค่อยมาปรึกษากันเพิ่มเติมได้นะครับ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  จริงๆถ้าคุณวัชรินมีทนายความอยู่แล้วนี่ก็ให้ทนายความเร่งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ได้ครับในเบื้องต้นฟ้องคดีอาญาไปด้วยนะมันจะเป็นข้อเท็จจริงที่มันผูกมัดคดีแพ่งได้เนาะนะครับในเรื่องในเรื่องในเรื่องพวกประกันรถยนต์อย่างเงี้ยอาจัรยมาปกติประกันชั้นสองเพื่อนท่านผู้ชมไม่เข้าใจประกันชั้นสองนี่คือคือคือยังไงฮะก็ก็คือหนึ่งก็คือรับผิดชอบในความเสียหายของบุคคลภายนอกใน